بسم الله الرحمن الرحيم.
มีเพื่อนต่างศาสนิก ถามว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน อ่า เรื่องอัลลอฮ์น่ะใครรู้ดี อ่า ก็อัลลอฮ์นั่นแหละรู้ดี ใช่ป่ะ แล้วก็ใครในบรรดามนุษย์ที่รู้จักอัลลอฮ์มากที่สุด ก็นบีมุฮัมมัด อัลลอฮ์บอกว่า บอกในกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวา อัลเราะห์มานอะลัลอารชิสตาวานี่กุรอานว่า ส่วนคุณจะแปลอิสติวะเป็นอะไรว่าไปเถอะเอียติกอดของคุณเรื่องของคุณ นะ อัลลอฮ์บอกว่าไงพระผู้ทรงเมตตานั้นทรงอยู่เหนือคำว่าอิสตาวาอาลาบิมะนาอาลาอาลัลอารชีอาลาอาลาอาลายะลุอุลูวันอัลลอฮ์น่ะเหนือ อยู่เหนือ เหนืออะไร เหนืออารัชซึ่งอารัชนี้ เป็นหลังคาของสวงสวรรค์แปลว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วในบรรดามัคโลกทั้งหลาย เห็นไหม บนอารัชมีอะไรมีลวห์ มีแผ่นที่อัลลอฮ์ได้ทรงจารึกไว้ว่ารอห์มัตของอะไรนะ ความโกรธของข้าจะไม่นำหน้ารอห์มัตของข้าไม่ใช่ลวห์มาฟูด ใครบอกว่าลวห์มาฟูดอยู่บนอารัช ก็ไปหาหลักฐานมาเพราะหลักฐานบ่งว่าอยู่ข้างล่างอารัชประเด็นมันก็คือจะลวห์มาฟูดนะสูงสุดอยู่บนอารัชหรืออารัชจะสูงสุดทั้งหมดเป็นมัคโลก เวลาเราบอกว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลาวะฮุวัลอาลียุลอาซีม แปลว่าอะไร อัลลอฮ์น่ะอัลอาลียุสูงสุด สูงสุดถามว่าสูงสุดเนี่ยมีทิศมีที่ว่าจะไปพูดทำไมล่ะนี่เป็นซิฟัตเข้าใจป่ะ ซิฟัตอูลูคืออัลลอฮ์น่ะสูงสุดเหนือทุกสรรพสิ่ง อยู่ตรงไหนล่ะกูจะไปรู้เลยอารัชยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน ก็ถามว่าเอ้าแล้วก็สูงสุดยังไงพอถือสูงสุดยังไงอิสติวะเหนืออารัชยังไง ถามไม่ได้นี่ฟังให้ดีสลัฟเขาเชื่อแค่นี้ เขายืนยันว่านี่คือซีฟัตเข้าใจป่ะ เมื่อเป็นซีฟัตเรารู้ไหมหะกีกัตแห่งซีฟัตนั้นเป็นอย่างไร เรารู้ไหมไกฟียัตหรือวิธีการของซีฟัตนั้นเป็นไงไม่รู้มอบหมายอย่างอัลลอฮ์นี่เรื่องมีแค่นี้ส่วนใครจะไปตีความไปตะเว้นว่ากันไปเถอะ เพราะแนวทางของอาชัยรอมีสองแนวทางอย่าลืมนะไม่ใช่แนวทางเดียวนะ บางคนบอกไม่ได้อาชัยรอแปลไม่ได้อิสวะแปลไม่ได้อัลลอฮ์อยู่ข้างบนไม่ได้ ก็นั่นอาชัยรอว่าคำถามอาชัยรอรุ่นไหนด้วยนะต้องไปตอบด้วยนะ อาชัยรอรุ่นไหน เห็นป่ะ ไปดูซิว่าอิหม่ามอัลกอดีอบูบักรอัลบากิลลานีเนี่ยแกว่าไง นะอิหม่ามอบุลฮัสซันอัชอะรีเนี่ยแกว่าไง คนเหล่านี้เขาอิสบาตซิฟัตนี้หรือไม่ ประเด็น และเรื่องนี้คือกลายเป็นว่าซะลัฟเนี่ย แนวทางของซะลัฟสอนไม่ได้แล้ว นะจะมาพูดว่าอยู่ข้างบนก็ไม่ได้ก็ตกลงก็ไม่รู้ที่ ประเด็นมันก็คือจะไปถามทำไมล่ะว่าที่มันมีที่หรือไม่มีที่ ใช่ป่ะอัลลอฮ์เนี่ยพระองค์มีมาแต่เดิมใช่ป่ะ แล้วต่อมาอัลลอฮ์ก็สร้างมัคโลกใช่ป่ะ คำถาม มัคโลกที่อัลลอฮ์สร้าง อัลลอฮ์มีดาตใช่ไหม ยืนยันไหมอัลลอฮ์มีดาตอัลลอฮ์มีดาต ต่อมาอัลลอฮ์สร้างมัคโลก นะ มัคโลก อยู่ตรงไหนอย่าไปถามว่าอัลลอฮ์อยู่ไหน ถามว่ามัคโลกอยู่ตรงไหน อย่าถามว่าอัลลอฮ์อยู่ตรงไหนอัลลอฮ์ก็อยู่ใน อย่างที่พระองค์อยู่แหละ แต่ประเด็นมัคโลกเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์สร้างแล้วมัคโลกอยู่ที่ไหนเอาตอบ หนึ่ง อยู่เหนืออัลลอฮ์เป็นไปได้ไหม มุสตะฮีล อยู่เหนือดาตของอัลลอฮ์มุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้สองอยู่ในดาตของอัลลอฮ์มุสตะฮีลฮุลูลุลฮาวาฮุลูลุลฮาวาดิษ อาชาอาชัยรอไม่รับอยู่แล้วข้อนี้ฮุลูลุลฮาวาดิษถือว่าเป็นของใหม่ไปแทรกอยู่ในดาตไม่ได้ สามอัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งมัคโลกทั้งหมดอยู่ข้างล่างหมด อันไหน เวลาเราละหมาดเนี่ยใจเรามุ่งไปไหนตอบอันนี้ให้ได้ก่อน ใจเรามุ่งไปใต้ดิน ไปทางขวาไปทางซ้ายหรือใจเรามันไปทางไหนตอบอันนี้ก่อน นี่แหละคือแนวทางของซะลัฟ เข้าใจป่ะ ไอ้นี่มาเถียงกันมาพูดกันว่าโอ้นี่วะฮาบีวะบีพ่อมึงเดี๋ยวผมบอก พูดไม่รู้เรื่องบอกแนวทางซะลัฟเนี่ยจะยังไงแหละพูดไม่ได้ไงแนวทางซะลัฟเนี่ยซะลัฟเขาเชื่อยังไง เขาอิสบาตซิฟัตพออิสบาตซิฟัตอิสติวะเขาก็บอกว่าบิลาเกฟโดยไม่มีวิธีการคุณจะรู้ไหมว่าอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชอยู่อย่างไรเฮ้ยไม่ได้ซิฟัตเขาไม่ให้ถามไม่มีใครรู้หรอกมอบหมายไปยังอัลลอฮ์เชื่อในซิฟัตนี้แล้วก็บอกว่าบิลาเกฟบิลาเกฟฟังให้ดีนะบิลาเกฟ นะไม่ใช่ว่าแปลอยู่ข้างเหนือแล้วแปลไม่ได้ แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะอาลาอาลานะแปลว่าอะไรอ่ะ อยู่เมืองล่างอารัชไง ใช่ป่ะเมื่ออัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอัลอาลียุลกะบีรอัลลอฮ์น่ะสูงสุดอัลลอฮ์น่ะใหญ่สุดเรารู้ไหมใหญ่น่ะขนาดไหมเวลาพูดเรื่องใหญ่เนี่ยมีขนาดไหม เฮ้ยมึงจะไปพูดทำไมล่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยเล่นเงินซะไม่มีไม่รู้เรามั่นใจอย่าเกณฑ์ในอะกีดะห์ของสลัฟคุณก็มายืนยันสิว่านี่ไม่ใช่อะกีดะห์สลัฟนั่นคือเรื่องความเชื่อของคุณคุณเอติกอดว่ามันไม่ใช่อะกีดะห์สลัฟเรื่องของคุณแต่ผมเอติกอดผมเชื่อมั่นอย่าเกณฑ์ว่านี่คืออะกีดะห์ของสลัฟ ส่วนวะฮบีมันจะเลยเถิดไปไปยืนยันอิสบาตเรื่องฮัจญ์จะมีขอบเขตไม่มีขอบเขตจะแยกไม่แยกกันไปพูดเรื่องอะไรต่ออะไรนั่นมันเรื่องของวะฮบีฉันไม่เกี่ยวฉันพูดแค่นี้พูดแค่ว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวาอัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอัลลอฮ์นั้นไม่อยู่ใต้อะไรหรอกไม่มีอะไรสูงกว่าอัลลอฮ์หรอกแค่นี้มันผิดหรือไงถ้ามันผิดก็ให้มันรู้ไป ว่าอัลลอฮ์สูงสุดนะซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลาแปลว่าอะไรอาลา ก็บอกอาลาคือสถานะของอัลลอฮ์เฮ้ย ยืนยันเรื่องซาตด้วยสิ ก็อัลลอฮ์มีซาตซาตของอัลลอฮ์ก็ต้องสูงสุดใช่เปล่าไอ้เรื่องว่าอัลลอฮ์สูงกว่าอะไรทั้งหมดน่ะสูงในเรื่องศักดิ์ศักดิ์สูงศักดิ์อัลลอฮ์ไม่มีใครก็มาพูดเรื่องพวกนี้ อัลลอฮ์เนี่ยดีกว่ามักโลกของพระองค์มีใครก็มาพูดไหม ต้องมาพูดไหม อัลลอฮ์เนี่ยสูง สูงศักดิ์แปลว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีเกียรติยิ่งกว่ามักโลกทั้งหมดของพระองค์ถามว่าเรื่องแบบนี้ต้องมาพูดกันไหมอัลลอฮ์รู้กันโดยปริยายอยู่แล้วไม่มีใครก็มาพูดเป็นอย่างอื่นหรอกใช่หรือเปล่า อัลลอฮ์สูงศักดิ์เหนืออารัชแปลว่าอัลลอฮ์น่ะมีเกียรติยิ่งกว่าอารัชบ้า อารัชเป็นมักโลกมันจะมายิ่งใหญ่ไปกว่าอัลลอฮ์ได้ไงประเด็นก็คือคุณยืนยันเรื่องศาสตร์ไหมถ้าคุณยืนยันเรื่องศาสตร์เอาแล้วศาสตร์ของอัลลอฮ์ล่ะไม่อูลูเลย ไม่สูงสุดเลย ตอนนี้เวลาถามถามเป็นไงสูงสุดยังไงเฮ้ยไม่รู้เลย สูงสุดมีอารัชก็อยู่บนอารัชก็มีขนาดเท่าปัญญาคิดทั้งหมด เอาปัญญาไปคิดทั้งหมดว่าถ้าอัลลอฮ์นะอยู่บนอารัชก็แปลว่าอัลลอฮ์ต้องมีขนาดเหมือนเรานั่งเก้าอี้นี่เทียบแล้วเริ่มเทียบแล้ว นั่งเก้าอี้ก็ตูดนี่มีแก้มตูด ลงไประระยะห่างระหว่างอารัชใช่ป่ะระหว่างอารัช นะแล้วก็จะต้องมีระยะห่างว่าเออนั่งบนอารัชไม่ได้พูดเรื่องนั่งเลย เอามาว่าเองทั้งหมดไอ้เรื่องนั่งไอ้ใครมันจะอิตบาตว่าอัลลอฮ์นั่งเรื่องของมันไอ้นั่นมันจะเป็นวะฮบีก็เรื่องของมันไปที่ เราไม่ได้ว่าอย่างนั้น ถามว่าเออแล้วไปยืนยันว่าอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชว่าแสดงว่าอัลลอฮ์มีเรือนร่างอัลลอฮ์มีซาตพูดเรื่องซาต อันนี้ก็จะตีให้ได้อะกีดะห์ใช้ไม่ได้ ก็ก็ไม่เป็นไร อะกีดะห์ของอาชาอิรอกลุ่มที่บอกอะกีดะห์อาชาอิรอใช้ไม่ได้ก็มี แล้วมึงจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ล่ะ ใช่ไหมคนที่โจมตีอะกีดะห์ของอาชัยรอบอกว่าใช้ไม่ได้ก็มีแล้วแกจะมาบอกอะกีดะห์ฉันใช้ไม่ได้ก็เรื่องของแกแต่ฉันอยากเกณฑ์ว่าอะกีดะห์ของฉันตามสลัฟไปดูอิหม่ามอับดุลเราะห์มานอัลซอบูนีชัยคุลอิสลามอับดุลเราะห์มานอัลซอบูนีแกว่าว่ายังไงในอะกีดะห์ของแกไปดูสิอิหม่ามอัลมุซานีซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีว่าว่ายังไงอะกีดะห์ของแกเรื่องอิสติวะไปดูสิถามว่าจะเอาหนังสือมาว่ากันมาเถียงกันนะเราบอกแล้วว่าไม่ให้เอาเรื่องนี้มาเถียงกันเราเชื่ออย่างนี้คุณเชื่อของคุณก็เรื่องของคุณคุณจะมาโจมตีบอกว่าผมผมนี่อะกีดะห์ไม่ถูกต้อง ว่าไปคุณว่าขี้ปากคุณ ใช่ป่ะ เขาว่าไงหนังสือจาวรตุตตอฮีดก็ว่าไงว่ากุลลุนัสซินเอาฮามัตตัชบีฮะ อวิลฮุเนา ฟาวิดวะรุมตันซีฮะ เขาว่าไง ทุกตัวบทที่มันอาจจะก่อให้เกิดความคลุมเครือว่ามีการตัชบีว่าเดี๋ยวมันจะไปเหมือน เห็นไหมเอาวิลฮุให้ ตีความ เพราะอาชัยรอมุต มุตะคิรีนนี่ ตะเวนเลยอิสไม่ยอมรับสิฟัตอิสติวะ คือตะเวนเลยตะเวนว่าเป็นอิสตาลา เอ้าก็เรื่องของเขาเขาก็รับผิดชอบเราไม่ว่าอะไรตรงนี้คุณจะตะเวนกับคุณก็รับผิดชอบ เอาฟาวิดวะรุมตันซีฮะหรือมอบหมายหะกีกัตแห่งสิฟัตแปลว่าก่อนจะมอบหมายเนี่ยยืนยันก่อนป่ะ ก็ต้องยืนยันสิฟัตก่อนที่อิสบาตสิฟัตนั้นแล้วก็มอบหมายไปวะรุมตันซีฮะและมุ่งในการที่จะบอกว่าอัลลอฮ์ทรงอิสติวะเหนืออารัชไม่เหมือนสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเหมือนไม่เหมือนการอิสติวะของเรือที่มันไปมันไปจอดลงบนภูเขายูเดียในกุรอานพูดวัสตวัตอาลัลจูดีเรือของนบีนูฮ์มันไปจอดอิสตวัตอาลาอัลจูดีมันไปจอดอยู่บนภูเขาไอ้นั่นมันเป็นมัคโลก แต่นี่คือคอลิกไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีสิ่งใดเหมือนอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งใดวะฮุวัสซามีอุลบอซีรอัลลอฮ์ได้ยินและอัลลอฮ์ทรงเห็นยินและเห็นได้ยินและเห็นเนี่ย ซิฟัตของมัคโลกมีปะ ไม่มีเหรอไม่ได้ยินไง ไม่เห็นใช่ไหม ก็มันเรื่องของเราซิฟัตนี้ก็เป็นซิฟัตของเราไอ้ได้ยินได้เห็นเนี่ยมันซิฟัตของเราถามว่าจะไปเหมือนการได้ยินการเห็นของอัลลอฮ์ไหมไม่เหมือนก็เจ้าตัวเขาบอกไม่เหมือนเมื่อเจ้าตัวเขาบอกว่าพระองค์เนี่ยอิสติวะเหนืออารัชก็ไม่เหมือนสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเหมือนไอ้นี่บอกเหมือนเดี๋ยวจะเหมือน ก็ไม่รู้ ฉันเชื่อของฉันอย่างนี้ นะไม่ได้นักหัวใคร เออใครจะบอกไม่ถูกต้องอะไรจะอะไรก็ว่าไป นะ ว่าไปเรามั่นใจว่านี่คืออะกีดะห์ของสลัฟเราถือตามสลัฟเพราะถ้าคุณไม่ยอมรับตรงนี้ก็ผมก็ถามนิดเดียวว่าแล้วคำพูดที่บอกว่า สลัฟอัสลัมคอลัฟอะละมุวะอะฮกะมุสลัฟน่ะปลอดภัยกว่า นะคอลัฟน่ะอะละมุวะอะฮกะมุรู้แล้วก็รัดกุมยิ่งกว่าแสดงว่ามันมีสลัฟกับคอลัฟใช่ไหม ก็เรื่องมันมีอยู่อย่างนี้แล้วทำไมไม่ยอมรับล่ะถ้าเราจะถือตามสลัฟเนี่ย คุณบอกแปลไม่ได้เอา เอาไม่แปล เขาบอกว่าสลัฟไม่มีใครแปลว่าประทับ ไม่มีใครแปลว่าอยู่อยู่เหนือหรืออะไรต่างอะไร ไอ้คำว่าประทับในภาษาอะไร สถิตภาษาอะไร ไม่มีหรอกซาลัฟเนี่ยไม่มีใครก็แปลเป็นภาษาไทยหรอก เขาตัฟซีรเขาอธิบายเขาบอกว่าคำว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวะไอ อะลาอะลัลอารชีอิหม่ามตอบรีตัฟซีรว่าไออะลาอะลัลอารชีอะลาแปลว่า อยู่เหนือ เหนือยังไงหยุด สิฟัต ใช่ป่ะ ตามที่เราเรียนเพราะฉันสอนตาม ที่ฉันฉันก็เชื่อตามที่ฉันสอน เรื่องอะไรล่ะฉันสอนหนังสือปริสัยและฉันก็ไม่เชื่อตามที่ฉันเอามาสอนฉันสอนปริสัยจบไปแล้วที่สละมัดนี่ฉันสอนอนอกุนดีจบไปแล้วเรื่องอะไรล่ะสอนอย่างแล้วก็เชื่ออย่าง ก็เชคกอเดก็เชื่ออย่างนั้นและถามว่าถ้าแกจะบอกว่าถ้าเชื่ออย่างนี้มันเป็นวะฮาบีเออกูยอมถ้าเชคกอเดจะเป็นวะฮาบีกูก็ยอมเป็นวะฮาบี เชคกอเดแกว่าเชคกอเดเชื่ออย่างนี้ไม่ถูกต้องเชคกอเดเป็นวะฮาบีตามใจกับมึงว่าเรื่องของพวกมึงว่า ใช่ป่ะเราไม่เชื่อว่าแกเป็นอย่างนั้นเชื่อว่าแก ว่าตามชื่อหนังสือหนังสือแกชื่ออะไร Perisai bagi sekalian mukallaf atau simpulan iman atas mazhab salaf แล้วถ้าเขียนมามันไม่ใช่มัซฮับซะลัฟแล้วมันจะได้ยังไงลองว่าสิ เออ นะ เอาพูดเรื่องเนี้ยตอบมันไปกันแล้วกัน นะ ประเด็นมันมันไม่ใช่คนต่างศาสนามาถามอย่างเดียวประเด็นประเด็นมันก็คือคนมุสลิมเรานี่แหละถ้าเราบอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทั่วไปด้วยกับดาษของพระองค์นี่เป็นความเห็นของใคร ญะฮ์มียะห์ เราอยู่ทั่วไปด้วยกับดาษของพระองค์คึกฤทธิ์ปราโมทย์ว่าไงเข้าส้วมระวังให้ดีเดี๋ยวเหยียบหัวพระเจ้า เพราะอยู่ทั่วไปอยู่ในส้วมด้วย เออเอาสิ ญะฮ์มียะห์มันเชื่ออย่างนั้นแล้วถามว่าใครที่ ที่ตะเวน อิสวาเป็นอิสตาลา ไปดูสิไปไล่ดูสิมันใครกันแน่ที่มันตะเวนเนี่ย มันตามใครตกลงเนี่ยมันมันจะเอายังไง นะ เพราะฉะนั้น เรื่องของท่านท่านจะเชื่ออย่างไรว่ากันไป ผมเชื่อของผมอย่างนี้ผมผมก็รับผิดชอบอะกีดะห์ของผม ไม่ต้องมาเป็นห่วง ใช่ป่ะ ไม่ต้องมาเป็นห่วง
คนที่เขาตะเวนไปก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่รู้เขาก็รับผิดชอบไง เขาก็สุ่มเสี่ยงไหมล่ะถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะ ใช่ป่ะล่ะเหตุนั้นจึงบอกว่าซาลัฟอัสลามุซาลัฟปลอดภัยกว่าประเด็นคุณอยากจะเอาเรื่องตรงนี้นะเอาเรื่องปลอดภัยหรือว่าคุณจะเอาเรื่องรู้ดี ผมไม่เอาเรื่องรู้ดีผมไม่อยากจะรู้เรื่องเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากจะรู้เรื่องคุณอยากจะรู้เรื่องคุณพูดเหมือนกับโอ้โหไม่ได้อัลลอฮ์น่ะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันกลายเป็นว่าอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างที่คุณว่าอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อัลลอฮ์น่ะบอกไว้ในกุรอานไว้อย่างนี้เฮ้ยไม่ได้ต้องตีความเฮ้ยอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้ปัญญาไปกำหนดอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บอกตามใจ
แล้วอย่างเขาตีความเรื่องมือมือก็เป็นแบบเป็นพลังอำนาจอะไรเงี้ย
แล้วก็ซิฟัตแหละเขายืนยันเนี่ยซะลัฟเขายืนยันว่ามันคือซิฟัตเมื่อมันเป็นซิฟัตมันใช่อวัยวะไหม
มันไม่ใช่อวัยวะแต่การ
อ่า พอไป พอไปตีความปุ๊บแล้วก็ยืนยันซิฟัตนี้ไหมล่ะก็เท่ากับไม่เอาแล้วมันต่างอะไรกับไอ้พวกมุอัตติละพวกไม่เอาซิฟัตล่ะ ใช่หรือเปล่าเพราะซิฟัตมันก็หายไปนี่พูดเรื่องซิฟัตอิสติวะไม่ยอมรับแล้วซิฟัตอิสติวะ ไม่เอา นะประเด็นมันเกิดผลข้างเคียงประเด็นก็คือเราไปเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนเธอไปบอกอยู่ข้างบนก็แปลว่ามีทิศทิศอะไรวะ มึงนั่งนึกของมึงอ่ะ อัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งก็แปลว่าเหนือทิศนึกออกไหม เหนือทิศทั้งหมดไม่มีอะไรไปห้อมล้อมพระองค์หรอก นะ เพราะนั้นเนี่ยประเด็นตรงเนี้ยมันมีสองแนวทางผมเลือกเอาแนวทางของซะลัฟใครบอกว่าแนวทางนี้เป็นของวะฮาบีก็แสดงว่าเชคกอเดก็เป็นวะฮาบีผมก็พร้อมที่จะดำเนินตามเชค กอเด ครูของครูของครูผม นะ ก็มายืนยันก่อนเดี๋ยวเอาหนังสือผมบอกผมบอกแล้วถ้าจะเถียงกันเรื่องนี้เอาหนังสือสองเล่มพอ เอาปริไซเล่มหนึ่งเอานะกุนจีเล่มหนึ่ง เอาไหมมาบะฮัดกัน นะเอาสองเล่มเนี่ยพอ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเอาไหมเขาก็บอกไม่เอาเพราะเด็กวันซืนเขาบอกเด็กเมื่อวันซืน นี่งอกหมดเลย
อาจารย์ครับ แล้วตอนที่ท่านนบีอิสรอมิชรอขึ้นไปบนฟ้าชั้นที่เจ็ดนะครับ
นั่นแหละจะตอบยังไง
แล้วแล้วก็คือขึ้นไปที่ชั้นอะไร อะไรซิดรอตุลมุนตะฮาใช่ไหมครับ
เลยซิดรอติลมุตตะฮาไม่ถึงอารัชของอัลลอฮ์ตามโกนที่ตะกีกแล้วไม่ถึงคือเรียกมุสตาวาคำว่ามุสตาวาก็คือเป็นที่ที่ไปหยุดอยู่ตรงนั้นซึ่งมันเลยจากซิดรอติลมุตตะฮาแต่ไปไม่ถึงอารัชของอัลลอฮ์
ก็แปลว่าอัลลอฮ์อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
อ่ะ อ้าวแล้วแล้วมันยังไงล่ะ ก็ขึ้นไปทำอะไรล่ะ ใช่หรือเปล่าล่ะ ก็เขาก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่อีกเขาก็ตีความเป็นไม่ใช่ไง ใช่ไหม หะดีษน่ะพูดกันจนกระทั่งหะดีษเนี่ยเสียหายไปเลยหะดีษในสายมุสลิมหะดีษจาริยะห์ ใช่ป่ะ หะดีษจาริยะห์เนี่ยพูดไปนบีถามว่าไอนัลลอฮ์ถามว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนพูดไม่ได้ใครพูดว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนนี่ไม่ได้เลยกุฟร ฮาราม ใช่ป่ะแต่นบีน่ะพูดเองเลยว่าไอนัลลอฮ์ถามสาวใช้คนนั้นไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ทาสคนนั้นน่ะ ไอนัลลอฮ์ ตอบฟิสซามะหล่อนตอบว่าไงฟิสซามะแปลว่าอะไรฟิสซามะ ฟีแปลว่าอะไรฟี เขาบอกฟีตัวนี้หมายถึงอาลาแปลว่าเหนือฟ้าแต่ที่ดีที่สุดคำว่าสมะนั่นแหละฟิสมะแปลว่าฟิลอูลู อัลลอฮ์น่ะอยู่ในความสูงแปลว่าอัลลอฮ์น่ะสูงสุดอยู่ในความสูงซึ่งเป็นสิฟัตของพระองค์เพราะคำว่าสมะแปลว่าอูลู และฉันเป็นใครท่านเป็นรอซูล แล้วก็บอกกับซอฮาบะห์บอกว่าปล่อยนางจงปล่อยนางฟะอินนะฮะมุมินะตุนนางเป็นมุมินะห์แล้ว หะดีษนี้อิหม่ามชาฟีนำมาอ้างเป็นหลักฐานว่าไอ้ทาสที่เจ้าต้องปล่อยต้องเป็นมุมิน ประเด็นเชชัยคุลอิสลามอับดุลเราะห์มานอัลซอบูนีบอกว่าหนังสืออะกีดะห์ของท่านบอกว่าอิหม่ามชาฟี นะท่านก็ยืนยันเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าท่านรายงานหะดีษมาแล้วท่านก็ไม่ปฏิบัติตามไม่เชื่อตามไม่เอะตีกอดตามหะดีษเสร็จแล้วก็ไปไล่ตอรีกสายรายงานอื่นกันจนกระทั่งหะดีษนี้กลายเป็นหะดีษดอเอฟ ไปพูดกันไปแล้วหะดีษดออีฟหะดีษเนี่ยมั่วกลายเป็นหะดีษดอเอฟทั้งๆที่อยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมไอ้ริวายัตนั้นสายรายงานนั้นน่ะมันซอฮีฮ์แต่แกไปเอาสายรายงานอื่นมาจนกระทั่งในสุดนัว ใช่ป่ะแล้วอิหม่ามดะฮบีบอกว่า คำพูด จากหะดีษนี้สรุปได้สองข้อหนึ่ง มัชรูอียะห์ถือเป็นบัญญัติศาสนาในการที่จะถามว่าไอนัลลอฮ์เพราะนบีได้ถามว่าไอนัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน สอง ใครปฏิเสธตรงนี้นะไปกล่าวหาก็เท่ากับกล่าวหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหนังสือของอิหม่ามมัซฮบีตกลงอิหม่ามมัซฮบีก็เป็นวะฮาบีเหมือนกันเพราะแกเขียนหนังสือมุกตะซัรนามหนังสือมุกตะซัรอัลอูลู โอ้ ก็กลายเอ้าอิหม่ามวะฮาบีจะเออิหม่ามซะฮบีจะเป็นมุญัสซิมะนะกูก็ยอมเพราะอิหม่ามอัซฮบีนี่คือบุคคลที่อิหม่ามอิบนุฮะญัรอัสกอลานีดื่มน้ำซัมซัมแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าขอให้ฉันมีความจำเหมือนกับอิหม่ามอัซฮบีได้แค่เศษเศษเสี้ยวหนึ่งของอิหม่ามซะฮบีก็เอาแล้วอิบนุฮะญัรอัสกอลานีคือคนแต่งหนังสือฟัตุลบารี แต่ถ้าอิหม่ามซะฮบีจะเป็นจะเป็นคนที่อะไรอะกีดะห์ผิดเพี้ยนไม่ถูกต้องเราก็ยอมอัลลอฮุมมะชุรนีมะอะฮุ ให้เรานี่ตายไปตามแนวทางของสลัฟซอและและขอให้เราได้ฟื้นคืนชีพอยู่ร่วมกับบรรดาบุคคลเหล่านี้ นะ เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนเหล่านี้มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องอะกีดะห์ของอัศฮาบุลหะดีษอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะ อัศฮาบุลหะดีษไปดูที่อัศฮาบุลหะดีษเขาเอะตีกอดอย่างไร นับหรือเปล่า ว่าอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยมีเฉพาะอาชัยรอกับมาตุรีดียะห์และอัศฮาบุลหะดีษแต่เอาไปไว้ที่ไหน เอาไปไว้ที่ไหน ดูที่เขาเอียติกอดยังไง นะ เอาเดี๋ยวพูดตรงนี้โดนนี้แล้ว เชื่อไหมล่ะ อ่าเดี๋ยวมาแน่นอน เดี๋ยวมาแน่นอนมาคอมเมนต์แล้วโอ้บาบอคอแตก ใช่ป่ะถามว่า โดนแค่ตรงเนี้ยเล็กน้อยไม่เป็นอะไร นะ ไม่เป็นอะไรเพราะคนพวกนี้เขาเข้าใจว่าเขาคือฝ่ายที่ ถูก แล้วก็ชอบบอกว่าไอ้ฝ่ายที่บอกว่าตัวเองถูกอย่างเดียวเนี่ยนะ ถ้าคนอื่นแล้วก็จะไปเห็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องเห็นอย่างที่เราเห็นอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยคือมัซฮับของฟิรอูนก็บอกนี่แหละก็ตามตามฟิรอูนนั่นแหละ ต้องพูดอย่างเขาเท่านั้นถึงจะถูกต้องต้องเป็นอย่างเขาเท่านั้นถึงจะถูกต้องต้องอย่างพวกเขาเนี่ยเขาไล่ฉันกลับไปเรียนใหม่เข้าใจป่ะ ไอ้บางคนเนี่ยยังเรียนอยู่เลย มันเนี่ยยังเรียนไม่จบเลยมันไล่ฉันกลับไปเรียนใหม่ก็มึงเนี่ยยังเรียนไม่จบเลยมึงก็เรียนให้จบก่อนค่อยมาไล่กู ใช่หรือเปล่ามันอะไรกันนักกันหนา ใช่หรือเปล่าเวลาว่าอย่างนี้เอาไปยกคนคนนั้นมาไปเที่ยวดูถามว่าพวกแกเนี่ยมันเป็นใคร จะไปตรวจหนังสือของมิฟตาห์เนี่ยแกเป็นใคร เพราะนั้นประเด็นเรื่องตรงนี้ฉันก็พูดมันก็เหมือนกับว่าฉันก็พูดปกป้องตัวเองแต่ประเด็นก็คือถ้าไอ้ความเชื่อตรงนี้มันผิดพลาดของวะฮาบีมันผิดพลาดไอ้นักเรียนมาดีนะมึงออกมาสู้บางสิ ใช่หรือเปล่ามึงไปเรียนกันทำไมของนั่นถ้ามันผิดเนี่ย ไอ้ความเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยอยู่เหนืออารัชเนี่ยแต่ถ้ามันผิดเนี่ยมันเป็นของวะฮาบีแล้วมันผิดเนี่ยมึงไปเรียนกันทำไม ตอบที่ออกมาตอบนี่ฉันหัวแดงฉันไม่ได้อยู่มาดีนะ ใช่ป่ะ อ่าแล้วบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่แนวทางของอาซัดไม่ใช่อาซัดนะมีซาลัฟด้วย ฉันเรียนเนี่ยหนังสืออะกีดะห์อุซูลุอุซูลุดดีนหนังสือเตาฮีดข้างหน้าคอลัฟข้างหลังซาลัฟด็อกเตอร์สองคนเขียน คนหนึ่งเขียนแนวคอลัฟอีกคนหนึ่งเขียนแนวซาลัฟหนังสือเล่มเดียวกันเลยคนละครึ่งเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลย แล้วก็อุลามะที่เป็นอาซัดที่เป็นซาลาฟีก็มี คือวะฮาบีนั่นแหละ มีจะไปอิควานก็มี ใช่ไหมไอ้แกะกะเมื่อตะกี้ก็มีมีไหม มันอ้างว่ามันจบอาซัดมันเรียนอาซัดปรากฏว่าไงเหล้าก็กินได้ หมูก็กินได้นบีเป็นคริสต์มาก่อนดูสินี่นี่มันมีหมดแหละไอ้ประเภทแบบนี้อย่าอย่ามาอย่ามาพูดดีกว่า นะไอ้ประเภทอ้างตัวเป็นนบียังมีเลยอยู่ที่อเมริกานู่น ไปจากอาซัดนั่นแหละ นั่นคนอียิปต์เนี่ยมันอร่อยจะบอกให้มีทุกอย่างเลยที่อียิปต์เนี่ย เออคนอาเลมก็อยู่ที่นั่นนะคนยาฮะก็อยู่ที่นั่นแหละ ฟิรูนอยู่ไหน ใช่ป่ะเออนะเพราะนั้น ก็ ให้เข้าใจเรื่องไว้อย่างนี้นะหลายคน ถ้าไม่เชื่อมั่นฉันก็แล้วไป ฉันบอกแล้วฉันไม่ได้บังคับให้มาเรียนกับฉัน ใช่ป่ะถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในอะกีดะห์ของผมนะก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณคุณบอกว่าอะกีดะห์ผมใช้ไม่ได้ก็สอนหนังสือทั้งหมดก็ใช้ไม่ได้ก็แล้วไปก็ไม่ต้องมาฟังไม่ได้มาบังคับ ใช่ไหม ไม่ได้มาบังคับ แต่ว่าเราก็มั่นใจของเราหนังสือเราก็มีไอ้ที่คุณว่ามาหนังสือเราก็มีไม่ใช่ว่าหนังสือตับตับเซตตบรีคุณมีเล่มมีคนคุณมีอยู่ของคุณอย่างเดียวเปล่าหนังสือที่บ้านผมก็มี ใช่ป่ะ เพราะนั้นประเด็นแบบเนี้ยพอพูดไปก็เปลืองตัวแต่ไม่พูดก็ถือว่าไม่กล้า ไม่ใช่เรื่องแบบนี้เราก็ต้องพูดความจริง ว่า ทำไมล่ะเราจะผิดหรือไงถ้าเราจะเป็นคนที่ถือตามอากีดะห์สลัฟซึ่งตอนนี้พูดกันไม่ได้แล้ว ต้องพูดอย่างที่พวกคุณพูดเท่านั้นคุณเป็นคนกำหนดว่าอากีดะห์สลัฟที่ถูกต้องคืออะไรพวกคุณเท่านั้นแหละ ใช่ป่ะจริงๆอ่ะพวกคุณเท่านั้นแหละ ต้องคนคนนั้นเท่านั้นแหละที่พูดนะแต่ถ้าคนคนนั้นออกมาพูดแล้วแล้วก็ไอ้หัวแดงอย่างผมเนี่ยมันออกมาพูด บอกว่าที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ก็คนคนนี้เป็นคนกำหนดไงอะไรถูกอะไรผิดก็ว่าไปแต่ผมไม่ขึ้นกับท่าน ผมไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่านนะท่านเป็นรุ่นน้องผมอ่ะ ทำไมอ่ะผมก็มีปัญญาใช่ป่ะผมก็เรียนมาอาชัยเราผมก็เรียนมาเยอะกับท่านด้วย ใช่ไหม เพราะของผมเนี่ยต้องเรียนอาชัยรอผมเรียนมาตั้งแต่ซะนะวีเรียนมาตั้งแต่ไปอยู่ที่นู่นนะ มาหัดก็ต้องเรียนของอาชัยรอเรียนสี่ปีก็ต้องเรียนของอาชัยรอ ไม่รู้หรือไงล่ะของอาชัยรอเป็นไงทำไมเลยจะไม่รู้ก็เรียนมาซะแย่แล้วแต่เราไม่เอาไงเราเอียตีกอดตามซะลัฟอัศฮาบุลหะดีษมันผิดหรือไงถ้าผิดก็ อ่ะไม่เป็นไรผมรับผิดชอบตัวผมคุณไม่ต้องมารับผิดชอบ เคลียร์ไหม วัลลอฮุอาลัมุบิศ